Kao Jad Palad Bok นำเหนือผีปายเป็นยอบ
เรื่องก็มีอยู่ว่าไอลีตัวเอกของเรื่องทำงานที่กทมกะว่าหยุดยาวปีนี้จะกลับบ้านสักหน่อย ที่พิษณุโลก
พ่อแม่เดี๋ยวผมไปหานะ รอบนี้หยุดยาว อยากกินอะไรไหม ได้ซื้อเข้าไปให้
ไอลีก็เก็บเสื้อผ้าเตรียมตัวนั่งรถกลับบ้าน ในระหว่างทางฝนก็ตก มันก็คิดว่าพรุ่งนี้กลับไปเจอพ่อแม่กับยายนั่งกินส้มตำกันดีกว่า
ที่โรงงานทอผ้าของผมมาไม่เหนื่อยเท่าไรหรอก แต่จริงๆก็อยากกลับมาอยู่บ้านดูแลยายนี่แหละ อายุแกก็เยอะแล้วนะ
ในระหว่างที่ไอหลีนอนเสียงเหมือนคนเดินไปเดินมาทำให้มันนอนไม่ค่อยหลับ ไม่รู้ใครเขาขยันออกมาเดินตอนกลางคืน มันเลยไปถามยาย
ยาย เมื่อคืนทำอะไรเปล่า ออกมาข้างนอกหรือเปล่า
แอบดูยาย แล้วก็จับได้ว่ายายจริง ๆ ด้วยแอบมาทำอะไรที่ตู้เย็น ยายมอบแล้วบอกว่ายายเป็นปอบพ่อกับแม่เองยังไม่รู้เรื่องเลย ไอหลีก็ปลอบใจยาย เสียงลีพูดกับยาย แต่แล้วเมื่อความลับถูกเปิดเผย ยายเลยกะให้ไอลีสานต่องานเลยละกัน แอบถุยน้ำลายใส่ไว้มีข้าว แล้วยายเรียกไอลีมาช่วยชิมข้าวหน่อย และแล้วไอลีก็เป็นปอบ ทั้งๆที่ไปปอบ เอ๊ะไม่น่าไปปอบสุดท้ายกลายเป็นปอบฮ่า
เป็นไงกันบ้างครับ ฝากติดตาม Kao Jad Palad Bok ด้วยเนอะ